อ่ะครูขอทบทวนนิดหนึ่งนะคะ จากครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราเรียนกันไปในเรื่องอะไรลูก บทเสภาใช่ไหมสามัคคีเสวกใช่ไหมมีอยู่สองตอนที่เราเรียนกันใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้นะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์นะคะ คำศัพท์นะคะ ก็จะมีคำว่าเฉโกก็คือฉลาดแกมโกง ไม่ตรงไปตรงมานะคะคำที่สองช่างเขียนนะคะ ก็หมายถึง ช่างวาดภาพนะคะ ปัจจุบันเนี่ยใช้คำว่าจิตรกรนะคะ ช่างสถาปนาก็คือช่างก่อสร้างนะคะทรงทันเนี่ยหมายถึงพระเจ้าแผ่นดินนะคะนรชน ก็หมายถึงคน โยเสเนี่ยมาจากคำว่าโยโสที่หมายถึงว่าอ่าโยกเยกหรือว่าอวดดีนะคะ ส่วนคำนี้เสวกนะลูกเราจะไม่ได้อ่านเป็นอักษรนำก็คือไม่อ่านว่าเสวกนะลูกจะอ่านว่าเสวก ซึ่ง หมายถึงข้าราชการในราชสำนักนะคะ แล้วก็คำสุดท้ายคือคำว่าอริพลนะคะ หมายถึงข้าศึกนะคะ อันนี้ที่เรามีการจดกันไปแล้วนะคะอันนี้ทบทวนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ทั้งสองเรื่องนะคะที่เราเรียนไปนะคะคุณค่าทางด้านเนื้อหานะคะ ก็จะแสดงคุณค่าด้านเนื้อหานะคะ ในเรื่องอตอนวิศวกรรมานะคะ จะแสดงเนื้อหาคุณค่าของศิลปกรรมนะคะ ที่จะทำให้จิตใจมีความสุขอันส่งผลให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ โดยศิลปินเนี่ยจะมีความสำคัญในฐานะที่เป็นผู้สร้างสรรค์ศิลปะนะคะ ช่วยกันสนับสนุนผลงานของศิลปินนะคะ เพื่อให้ศิลปินเนี่ยมีรายได้พอเลี้ยงชีพ แล้วก็เกิดกำลังใจในการสร้างสรรค์งานศิลปะนะคะ ส่วนตอนสามัคคีเสวกนะคะ จะแสดงเนื้อหาในส่วนของกลไกสำคัญนะคะ ในการบริหารราชการแผ่นดินนะคะ ก็คือข้าราชการเนี่ยจะต้องปฏิบัติตนตามหน้าที่นะคะ แล้วก็มีระเบียบวินัยเสียสละแล้วก็มีความสามัคคีนะคะ ไม่แข่งแย่งชิงดีกัน เชื่อฟังผู้บังคับบัญชานะคะ ในส่วนของเนื้อเรื่องนะคะที่ มีคุณค่าทางด้านเนื้อหานะคะสองเรื่องนี้นะคะ มีคุณค่าทางด้านเนื้อหาตามที่ครูได้บอกไปเลยอ่ะ นี้ทบทวนนะคะ อันนี้นะคะ อ่ะ คุณค่าทางด้านวรรณศิลป์นะคะ ก็จะมีการใช้การอุปมาใช่ไหมลูกอ่ามีการเปรียบเทียบประเทศชาตินะคะ กับเรือ เปรียบเทียบพระมหากษัตริย์เนี่ย อ่าเป็นกัปตันเรือนะคะ เปรียบข้าราชการทั้งหลายเนี่ยเป็นกะลาสีเรือนะคะ อืม เห็นไหม อ่ะมีการเปรียบเทียบนะคะ จะมีคำว่าเหมือนลูกเรือเห็นไหมลูก อ่ะ เห็นไหม อ่ะเห็นไหม คอยเชื่อฟังกัปปิตันนี่ก็คือกัปตันนั่นเอง อืม เขาบอกว่าอ่ะอันนี้เนี่ยจะมีความหมายว่าถ้าเราเชื่อใช่ไหม อ่าถ้ามีความเชื่อถือในกัปตันเนี่ยก็จะพาเรารอดพ้นผ่านไปได้เออแต่ถ้าถ้าเราเนี่ยไม่เชื่อถือนะคะก็จะทำสามารถทำให้เรือเนี่ยล่มลงไปได้นะคะ อืม อันนี้ทบทวนนะคะ อ่ามาดูคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์นะคะมีการแตกศัพท์คำว่าศิลป์เห็นไหมลูก เห็นไหมมีศิลปีศิลปะศิลปาคำว่าศิลป์คำว่าศิลปกรรมศิลปกันอ่ะมีความหมายเดียวกันก็คือคำว่าศิลปะนะคะเหมือนกันทุกคำเลย เห็นไหม อันนี้ตอนวิศวกรรมมานะลูก ทบทวนนะคะ อ่ะมาดูนะคะมีการหลากคำนะคะ มีความหมายว่าพระมหากษัตริย์นะคะมีคำว่าทรงทัน พระทรงศรี พระภูธรพระจักรีนะคะมีการหลากคำ ทบทวนนะลูกอ่ะดูนะคะ มีการหลากคำที่ความหมายว่าข้าราชบริพารอย่างเช่นคำว่าข้าพระบาทเสวี ข้าฝ่าพระบาทเสวกราชเสวีเห็นไหมมีการหลากคำนะคะที่คำว่าข้าราชบริพาร นี่ทบทวนนะลูก อ่ะ มาดูคุณค่าทางด้านสังคมนะคะ อ่ะสะท้อนตอนวิศวกรรมมาเนี่ยจะสะท้อนให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมืองนะคะผลงานศิลปินเนี่ย และช่างทั้งหลายเนี่ยได้ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมานะลูก เป็นเครื่องมือที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมืองนะคะและแสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาและเกียรติภูมิของชาติ อ่าความเจริญรุ่งเรืองนี่ดูจากอะไรอย่างถ้าคนเนี่ย มีเวลาที่จะมาสร้างสรรค์งานศิลปะต่างๆใช่ไหมลูกแสดงว่าช่วงนั้นเนี่ยจะไม่มีการรบการสงครามทำให้จิตใจคนเนี่ยมีความสุขใช่ไหมก็อยากที่จะสร้างสรรค์งานต่างๆเกิดขึ้น มาดูนะคะตอนสามัคคีเสวกนะคะมาดูคุณค่าทางด้านเนื้อหาด้านสังคมนะลูก สะท้อนคุณธรรมหน้าที่และความสามัคคีนะคะแสดงให้เห็นว่าชาติเนี่ยจะดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงนะคะถ้าข้าราชการเนี่ยพร้อมใจการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถนะคะและเคร่งครัดในระเบียบวินัยแล้วก็มีความสามัคคีปรองดองต่อกัน ทบทวนนะคะ อันนี้ที่เราจบกันไปนะคะใจความสำคัญของทั้งสองเรื่องนะคะถ้าเป็นเรื่องวิศวะกับอ่าตอนวิศวกรรมมาเนี่ยศิลปะที่เป็นสิ่งมีคุณค่านะคะจะช่วยให้จิตใจเนี่ยมีความสุขหากชาติใดมีความสงบนะคะย่อมมีศิลปะแสดงถึงความเจริญควรสนับสนุนศิลปินผู้สร้างสรรค์ศิลปะเพื่อรักษาศิลปะของชาติ บทเสภาสามัคคีเสวกตอนอาสามัคคีเสวกเนี่ย มีใจความสำคัญก็คือข้าราชการเนี่ยเป็นกลไกสำคัญนะคะในการพัฒนาประเทศข้าราชการจึงมีความตั้งใจปฏิบัติหน้าที่นะคะมีความสาสามัคคีต่อกันนะคะ และมีความเชื่อฟัง ผู้บังคับบัญชาเพื่อให้ประเทศชาติเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะคะถ้าเราไม่เชื่อฟังผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็อาจจะทำให้ชาติไทยเนี่ย เกิดเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่ดีเกิดขึ้นก็ได้นะคะ สิ่งที่เราจะได้นะคะก็คือในส่วนของความรู้เนี่ยเราจะได้รู้ถึงความสำคัญของศิลปะนะคะแล้วก็ความเจริญต่อที่มีความสำคัญก็คือต่อความเจริญของชาติ ลักษณะที่พึงกระทำของข้าราชการไทยนะคะ ข้อคิดก็คือ ความรักและความภาคภูมิใจในศิลปะของชาติ ความสำคัญของความสามัคคี นักเรียนสามารถนำสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะลูก อ่าอีกข้อหนึ่งนะคะการตระหนักในหน้าที่ของตนนะคะ การปฏิบัติตนตามหน้าที่อย่างเต็มความสามารถนะคะ ไม่ว่าอันนี้นะคะไม่ว่าเราจะทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าเราทำอย่างเต็มความสามารถเนี่ยงานที่ออกมาเนี่ยมันจะต้องออกมาดีแน่นอนนะคะอืม ทีนี้นะคะ เดี๋ยวครูมีงานให้ทำนะคะ อ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ เราจะต้องทำนะคะเดี๋ยวครูจะส่งให้ในไลน์กลุ่มนะลูก อ่ะให้นักเรียนนะคะจับคู่ความหมายใช่ไหมลูกอ่ะนักเรียนเขียนอ่าคำทั้งสองฝั่งแล้วใช่ไหมมันจะมีฝั่งนี้จะมีเลขใช่ไหมลูก อ่ะมันจะมีเลขนะคะให้นักเรียนเนี่ยเอาเลขตัวนี้มาใส่หน้าคำที่มีความหมายตรงกับฝั่งนี้นะคะ อืม เห็นไหมลูก อ่ะ เดี๋ยวครูส่งให้ในไลน์กลุ่มนะลูก อ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวครูส่งให้ในไลน์กลุ่มนะคะ เดี๋ยวครูให้แยกย้ายกันทำงานนะลูก โอเคไหมคะ อ่ะใช้ชั่วโมงนี้ในการทำงาน ทุกคนจะต้องมีงานส่งครูนะคะเออโอเคค่ะขอบคุณลูก
ครูครับทำลงสมุดใช่ไหมครับ
ค่ะทำลงในสมุดได้เลยค่ะลูกอ่ะตอนนี้นะคะครูเพิ่มงานไว้ในกลุ่มแล้วนะลูก ให้นักเรียนนะคะอ่าเริ่มเขียนที่แบบฝึกหัดที่หนึ่งได้เลยนะลูกอ่าเขียนบทนิดนึง บทสามัคคีเสวกนะคะ เขียนกึ่งกลางหน้ากระดาษบทสามัคคีเสวกนะคะ ตอนวิศวกรรมาและสามัคคีเสวกนะคะ รายละเอียดด้านล่างไม่ต้องเขียนนะลูก เขียนอันนี้กึ่งกลางหน้ากระดาษ แล้วก็เริ่มที่แบบฝึกหัดที่หนึ่งได้เลยนะลูก โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นครูให้ใช้คาบนี้ในการทำงานนะคะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีหนึ่งครั้งหน้านะคะ โอเคค่ะ